เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เทศกาลอาหารยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 26-30 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพมหานคร โดยพิธีเปิดงานได้รับเกียรติจาก ดร.ณัฐกิจ ตั้งพูนสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานการตลาด บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด และผู้แทนจากสมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์เข้าร่วม
ครับงาน Bangkok International Food Festival 2023 นี้นะครับ เราจัด ตามแนวคิดของรัฐบาลในเรื่องของ Soft Power นะครับ ในเรื่องของ 5F นะครับ Food เนี่ยเป็น F ตัวแรกที่รัฐบาลได้ขับเคลื่อนนะครับ วันนี้เราได้ดำเนินการในส่วนของ เทศกาลอาหารเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น International เนี่ยเราก็เชิญเชฟจากต่างประเทศมาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงเชฟไทยนะครับ ในโซนต่างๆเนี่ยเราก็จะจัดเป็นในเรื่องของสตรีทฟู้ดนะครับ ในเรื่องของร้านเด่นร้านดังทั้ง 5 ภาคนะครับที่ มีรสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ มิชลินสตาร์นะครับในเรื่องของตรงนี้เราจัดสรรมาในงานนี้ทั้งหมด ส่วนตรงนี้เราก็ติดตามนะครับคัดออกมาในเรื่องของรีวิวด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของที่พยายามที่อาหารจะไม่ซ้ำกันนะครับจะได้คนที่มาเดินในงานเนี่ยก็จะได้ทานอาหารที่มันหลากหลายนะครับ แล้วก็หลาย เขาเรียกว่าหลายพื้นที่หลายถิ่นนะครับ ของดังทั้ง 5 ภาคของประเทศไทยเนี่ยเรามีเยอะเราก็อยากจะ เชิญชวนให้มาชิม แล้วก็ออกเดินทางท่องเที่ยวครับ การจัดในงานนี้เราได้รับความร่วมมือจากเซ็นทรัลพัฒนาที่อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ กลุ่ม ย่านราชประสงค์ที่ร่วมสนับสนุนด้วยครับในงานนี้ตั้งแต่วันนี้นะครับก็คือวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 เลยนะครับ ก็มีทั้งหมด 5 วันเต็มนะครับ เราคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในงานนี้ไม่ต่ำกว่า 30,000 คนแน่นอนนะครับ รายได้สะพัดมากกว่า 117 ล้านบาท ครับในงานไฮไลท์ของงานก็คืออาหารนี่แหละที่เป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับ แล้วก็เชฟเนี่ย ที่เราเชิญมาเนี่ยก็จะสร้างสรรค์ อาหารจานเด็ดๆนะครับโดยใช้วัตถุดิบของในประเทศเรานะครับสร้างสรรค์ อาหารจานเด็ด จานดังที่ไม่เคยมี มาก่อนนะครับไอ้เรื่องนี้คือเป็นไฮไลท์ที่เราเชิญเชฟต่างชาติมาเพื่อให้เขาได้สัมผัสถึงวัตถุดิบของไทยแล้วก็ได้นำไปเผยแพร่ยังต่างประเทศด้วย
ก็ต้องบอกว่าต้องขอก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ได้มอบเกียรติให้ทางเซ็นทรัลพัฒนาได้เปิดรับงานดีๆในครั้งนี้นะคะ คือต้องบอกว่าเซ็นทรัลพัฒนาเองเนี่ยด้วยพื้นที่ตรงลานสแควร์เราเนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ เหมาะกับการที่จะนำงานที่มีความหลากหลาย แล้วก็มีความเป็น international มาจัดที่นี่นะคะแล้วก็ประกอบกับตรงนี้เองเนี่ยก็เป็น center ของกรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีงานที่เป็น international มาเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสม แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทางสมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์นะคะ ก็มีความยินดีให้การสนับสนุน งาน Bangkok Food Festival 2023 ใน 5 วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลพัฒนานะคะ ที่ให้จัดที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ใน 5 วันนี้ให้มาชิมอาหารอร่อยๆกันนะคะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้ที่ท่านรองผู้ว่าการนะครับได้นำเรียนครับคือพลาดไม่ได้จริงๆก็คือครั้งนี้ครับมีโอกาสที่ได้นำเชฟจากต่างประเทศตั้งเกือบ8ประเทศที่มาครั้งนี้ครับไม่ว่าอเมริกาสเปนอิตาลีนะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์หรือจากทางเอเชียเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับต้องมาให้ได้ถ้าไม่มางวดนี้ก็อาจจะต้องบินไปต่างประเทศเองนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสุดยอดที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นมาครับ
ครับ ดีๆแบบนี้ ก็อยากเชิญชวนนะครับงาน Bangkok International Food Festival 2023 นะครับจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 นะครับเวลาบ่าย 3 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับท่านจะได้รับประทานอาหารเด็ดอาหารดังอาหารมิชลินเชฟต่างชาตินะครับรวมไปถึงการแสดงบนเวทีด้วยครับ